วันนี้ได้เครื่องในไก่กับไก่มานะครับผม เดี๋ยวจะไปให้แม่ยายผัดกะเพราให้กินนะครับทุกคน ไป อ่ะ
ไม่อะ
มาพอดีเลย แม่ หมดแล้วดิ
อะไรหมด
แกไปมา เอาแกถือ แกถือ เนี่ย หมดแล้ว
ร้านค้าเยอะแยะเทว มันไม่หมดหรอก ก็ไปสิ
สงกรานต์อย่างนี้ด้วย แกจัดให้ผมหน่อยเนี่ย เครื่องในไก่ผัดกะเพรา
ได้เลย ไป จัดการ
อันนี้ตังค์ให้ผม
เรียบร้อย เออสิ
ไก่ผมก็ซื้อ
ก็แม่เป็นคนทำอย่างเดียวเทว
โอ้ย ไปไป
เออ ไป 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 ไปซื้อมา เดี๋ยวเรามาเริ่มตำหอมกระเทียมกับพริกกันก่อนนะจ๊ะ พริกจ้า เรามาเริ่มผัดกันเลยจ้า น้ำมันเลยจ้า ตามด้วยพริกกระเทียมเลยจ้า เทไก่ใส่เลยจ้า ซีอิ๊วขาวจ้า ใส่ผงนัวเลยจ้า น้ำตาลเลยจ้า ลูกโดดจ้า ซีอิ๊วดำจ้า น้ำมันหอยเลยจ้า พร้าวจ้า แล้วตักใส่จานเลยจ้า
แม่ แกหลอกให้ผมไปซื้อทำไม
หลอกอะไรล่ะเทว
แกเสี่ยงไว้ในตู้เย็น แฮ่ อุ้ย
รู้ใจจริงๆ
เอา
เอายังอะ เอายังเทว
คำเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวลองไง
คล่องคล่องคอ เป็นไง
สงกรานต์ไม่ต้องไปไหนแล้ว
โอ้ย มันร้อนอยู่บ้านนะดีสุดแล้วเทว กองกองกึบกึบ มีกับแอมนิดนิดนึง อ่ะ แม่ยังไม่ได้ลองเลยเทว จะปล่อยให้มันอดไอ้หาเนี่ย ยกหนี